เกตบรรจงนะครับได้มอบทีมงานมานะครับวันนี้
เป็นภัยสำคัญที่ฆ่าชีวิตคนไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยใช้ชื่อการรถโดยมีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนเดินทางสัญจรสำหรับกิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วย ของสำหรับมอบให้แก่จุดตรวจและจุดบริการทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพัน
อุบัติเหตุทางถนน หัวหน้าสำนักงานปภจังหวัดนครนายกและผู้ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประชาชนที่เดินทางจำนวนมากขึ้นกว่าปกติ จะทำให้เส้น ทางที่เรามา ซึ่งทำให้เห็นว่าการเกิดอุบัติเหตุ
เงินและก็สิ่งของนะครับทางด้านนี้ ลำดับที่สองนะครับการประปาส่วนภูมิภาคสาม นะครับขอเรียนเชิญครับ ห้าสี่สามสอง หนึ่ง เชิญท่านลั่นฆ้องสามครั้งครับ กลับไปขออนุญาต ครับตอนนี้นะครับในแถวสามสองหนึ่ง ขบวนแถวเชิญครับ ผ่านซุ้มบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถครับเชิญเลยครับ ให้สัญญาณแตรที่หนึ่งครับ จากตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกนะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนรถขบวนจักรยานยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับตำรวจท่องเที่ยวนะครับจากตำรวจท่องเที่ยวนะครับก็ดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรมการขนส่งทางบกนะครับจากสำนักงานขนส่งจังหวัดนครนายก จากโรงพยาบาลจังหวัดนครนายกนะครับ จากกรมทางหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหลวงแผ่นดินทางหลวงชนบท นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของศูนย์ปฏิบัติการนะครับฝ่ายปกครองจังหวัดนครนายกนะครับปภ จังหวัดนครนายกนะครับแล้วก็ในส่วนของทีมงานนะครับในส่วนของ ทางด้าน ของ กรมทางหลวงนะครับตามด้วยนะครับมูลนิธินะครับร่วมกตัญญู และตามด้วย นี้ท่านประธานได้ อยู่ในการปล่อยแถวนะครับคือการปล่อยแถวแล้วนะครับอยู่ในขณะนี้ ตามด้วยอาสามูลนิธิปอเต็กตึงครับ และปิดท้ายนะครับในส่วนนี้นะครับในส่วนของ ทางด้าน